ใบที่สอง หากกำลังเผชิญปัญหาหรืออุปสรรค จะมีคนช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้สำเร็จ สำหรับคนโสด ก็มีโอกาสจะพบเนื้อคู่ ควรใช้ความอดทนและความใจเย็น เพื่อให้ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข
มึงมั่วปะสาธุ ถ้าเนื้อคู่กูมีจริงนะ ก็ออกมาเหอะ กูรอตั้งนานละ
มาแล้วครับ
อะไรของมึง
ก็คุณถามถึงเนื้อคู่อะ ผมก็เลยบอกว่า มาแล้วครับ
เสือก
เขาว่ากันว่าถ้าเสี่ยงเซียมซีได้เลขเดียวกันเนี่ย จะเป็นเนื้อคู่กันนะ
มึงเลิกตามกวนกูได้ปะ
ผมไม่ได้กวนครับ ผมจะไปทางนี้พอดี
ว่ามันไม่ใช่ละ มึงทำให้กูอึดอัด รู้ตัวไหม
ครับ ขอโทษครับ งั้น ผมจะไม่ทำให้คุณอึดอัดละ
เออ ดีเป็นอะไรของกูวะ
มึง
หืม
กูไม่น่าเลยอะทำไมกูทำตัวแบบนั้นวะ
ใจเย็นมึง มีสติหน่อย
มึงอย่าทำร้ายตัวเองเหรอวะแจน เป็นไรเนี่ย
กูพยายามแล้วมึง กูไม่ดีตรงไหนอะ มึงตอบกูดิ
มึงฟังนะเว้ย สิ่งที่มึงทำอ่ะ มึงรักเขา หรือมึงอยากให้เขารักมึง ตอบกูมาดิ
กูต้องรักเขาดิ
นั่นแสดงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ ไม่ว่าจะถูกใจมึง หรือไม่ถูกใจมึงอ่ะ มึงก็ยังรักเขาอยู่ดีถูกปะ
อืม
งั้นการที่มึงรักใครสักคนนะเว้ย มึงก็อยากดูแลเขาให้ดีถูกปะ
ไม่ใช่ดิ
ไม่เป็นไรมึง เดี๋ยวมันก็ค่อยดีขึ้น นะ นะ
อืม
กลับก่อนก็ได้นะเนยเรารอได้
ไม่เป็นไร ผมรอเป็นเพื่อนได้
ขอบใจนะเนย ทั้งให้เรายืมกล้องแล้วก็คอยสอนเราถ่ายรูปอีก ถ้าเราไม่ได้เนยช่วยอ่ะ เราต้องแย่แน่เลย
ไม่เป็นไร ผมมาถ่ายกับพี่นมจืด ผมก็ได้อะไรเยอะแยะเหมือนกัน
แล้วถ้าเนยมีอะไรให้เราช่วยอ่ะบอกเราได้เลยนะ เรายินดีทำทุกอย่างเลย
จริงเหรอ
อืมจริงดิ
อืม งั้นผมถามพี่นมจืดหน่อยดิ
อืม
เราจะทำยังไง ให้คนที่ เราชอบ รู้ว่าเราชอบเขาอะ
ยากจังเลย ถ้าเป็นเราเราก็คงบอกเขาไปตรงๆแหละ หรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้อะให้เขารู้ว่าเราชอบเขา
แล้วถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ได้ชอบเราอะ
อันนี้น้องเนยถามเขาแล้วเหรอ ถึงได้รู้ว่าเขาไม่ชอบอะที่เนยคิดแบบนั้นเพราะว่าเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าเราชอบเขา
ถ้าผมบอกอะไรพี่นมจืดอย่างหนึ่งพี่นมจืดเก็บไว้เป็นความลับได้ปะ
ได้ดิ อะไรหรอ
ผมชอบพี่พระเอกอะเฮ้ยขยะมันเพิ่มขึ้นแล้ว
ขอบใจมากนะเนย เรื่องที่เนยบอกอ่ะ เราจะไม่บอกใครอยู่แล้ว สัญญา
จริงนะ
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะช่วยให้น้องเนยสมหวังกับพระเอกด้วย เป็นการตอบแทน
รับก่อนก็ได้พี่นมจืด
ไม่เป็นไรอ่ะ เรามาถ่ายต่อกันให้เสร็จดีกว่า มา
ทำแบบนี้นี่อยากอยู่ในฐานะไหน ถ้าเพื่อนเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ